เขาขับรถหรูครับคนหรูทำไม
ใช่เราเป็นจักรยานอีกใช่ไหมพวกเรา
ใช่ครับ
เราเป็นจักรยานอีกเราเป็นคนจนเว้ย
ใช่ครับใช่ครับ
แม่ง
เฮ้ยรถกูครับ
คนรวยทำอะไรก็ได้ประเทศเนี้ย แค่มีเงินก็ถูกหมดเว้ย แก๊งอะไรอะครับ
แก๊งวีครับ
สนใจรับผมเข้าแก๊งไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่รับคนเลยครับ
โอเคครับ
โอ้ย
ครับผม
เราจะเสียใจครับที่ไม่รับผมอะ
ครับร้องไห้
ไอ้หนุ่มชื่ออะไรหนุ่มชื่ออะไรเราอ่ะ
ก็ก่อนจะถามชื่ออื่นก็บอกชื่อไปก่อนนะครับ
ผมชื่อ CP ครับเราชื่ออะไร
ชื่อหม่งครับ
อ๋อหมง
รู้จักผมได้เหรอครับ
ทำไมผมไม่รู้จักคุณ
คนที่โดนจับปะครับคนที่โดนกระทืบปะครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
ตอนไหนครับ
ใช่คนชื่อหมงที่เคยบินมาต่างประเทศที่ไอเลิฟป่ะครับ
ผมจำไม่ได้ครับผมก็บินไปหลายที่อะครับ
แล้วนี่คุณมาคนเดียวเหรอคุณอ่ะ
ใช่ครับว่าจะมายึดประเทศนี้อยู่ครับ
โอ้โห
ที่นี่มีใครเก่งๆบ้างไหมอะครับ
เจ๋งทุกคนเลยฮะ
ผมก็มานะครับก็ไม่ค่อยเห็นจะเท่าไหร่เลยแต่ละแก๊งครับเดี๋ยวผมไปทำร่างผมแล้วครับ
โอเคครับ
แอคหน่อยละกันแอคปะ <laughs> สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อพุดดิ้ง
ชื่อพุดดิ้งเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมชื่อหม่งนะครับแล้วพุดดิ้งกำลังไปไหนล่ะครับ
มันมีคนขโมยรถไปอ่ะไปต่อหน้าต่อตาเลยแล้วนายก็ทักเนี่ยแล้วรถไปไหน
อ๋อรถเมื่อกี้เหรอครับที่แก๊งเมื่อกี้ขโมยไปเหรอครับ
มันเป็นมอเตอร์ไซค์คันเล็กอ่ะ
แต่เมื่อกี้เขาขโมยไปใช่ไหมครับแก๊งเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ครับเขาน่าจะไปกะลา
นายจะไปเคลียร์ไงอ่ะ
เดี๋ยวมาเลยครับเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ครับมั่นใจนะครับว่าเป็นรถของคุณนะครับ
ไม่มั่นใจฮะไปยืมเขามา
ขออนุญาตนะครับ
เฮ้ยเราไปยืมเขามานายเป็นไรบ้าง
อ๋อเขายืมแบบ
ยืมมัน10 บาทด้วย
แก๊งนี้ป่ะครับที่ขโมยไปไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋ออีกแก๊งนึงใช่ไหมครับผมไม่มีรถเหมือนกันนะครับมาครับผมเขาน่าจะไปกะลากันนะครับ
นายช่วยเราแบบอนาถมากเลยอ่ะเรานึกว่านายจะมีรถ
โอ้ยจริงๆผมมีครับแต่ผม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อหมงครับ
ชื่อหมงหมงบอลนะ
หมงคุยครับ
ฮะ
ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อหมงครับผมยืมจักรยานหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าผมจะไปส่งสาวครับ
ผมก็จะไปโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
โอ้ยคุณเดินแป๊บเดียวคุณก็ถึงแล้วอ่ะผมขอยืมหน่อยไม่ได้เหรอคือคุณไม่เห็นผู้หญิงเหรอครับที่แบบเขากำลังแบบเขาจะไปกะลาดอ่ะคุณจะปล่อยให้ผู้หญิงเขาเดินอย่างนี้เหรอครับก็ผมจะให้สาวเขาปั่นจักรยานไปอะครับคุณแบบ
เนี่ย
คุณไม่เห็นเขาเหรอครับเขาเมื่อยแล้วเนี่ยยืมได้ไหมครับ
ไปด้วย
ครับขอบคุณมากครับได้แล้วครับจะปั่นไปรอผมเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมตามไป
เอาแล้วนายไปไงอ่ะ
เดี๋ยวผมวิ่งไปก็ได้ครับมันปั่นได้คนเดียวเนี่ยครับสุภาพบุรุษได้ใจสาวแล้วให้สาวเห็นว่าเราแบบแบบเป็นสุภาพบุรุษไว้อย่างเงี้ยได้ใจสาวละปั่นไปรอเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมตามไปครับ
ตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัน
อะไรนะครับผมขอยืมจักรยานได้ไหมครับขอบคุณมากนะครับเนี่ยผมได้จักรยานแล้วขอบคุณมากครับโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ ขับรถเลยวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ขับรถอย่างนั้นนะครับก็ผม
ไม่คือเราไม่เห็นนะคะ
ครับระวังหน่อยเลยครับ
ไม่ก็คือเราไม่เห็นไงคะ
มองกระจกหลังเลยครับกระจกหลัง
ไม่ใช่ค่ะคือว่าก็คือภาพเรามันไม่ตรงกันอยู่แล้วเปล่า
ผมไม่
เราไม่เห็นเพื่อนเราชนนะ
อะไร
เราก็ไม่เห็นว่าชนค่ะ
ผมว่าแค่บอกให้ขับระวังระวังหน่อยมันก็ไม่ได้ชนหรอกครับแต่เมื่อกี้มันมาปาดหน้าผม
ก็คือเราขับระวังอยู่แล้วยังไงเราก็ขับเลนเราอยู่แล้ว
โอเคครับโอเคครับผมมาจักรยานนี่
ไม่คือเราขับระวังอยู่แล้วแต่ว่าไม่แต่ว่าเอา
ผมไม่มี
ภาพมันก็ตรง
ครับ
ภาพมันไม่ตรงกันอยู่แล้วเปล่า
ครับผมมาจักรยานนี่ผมไม่มีเงินขับรถเหมือนคุณ
จักรยานเราเป็นไร
ผมไม่มีเงินขับรถเหมือนคุณเลย
ไม่ใช่จักรยานเราเป็นไรเปล่าก็ในเมื่อภาพมันไม่ตรงกันอ่ะแล้วเป็นไรอ่ะ
อะไรครับไม่ก็จบไปสิครับก็ผมก็ไม่ได้โกรธอะไรคุณละลี่
ไม่นะเธอพูดน้ำเสียงยังไงใส่เราทำไมอ่ะ
เอาก็ผมมาจักรยานนี่คุณให้ผมทำไงอ่ะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับจักรยาน
ก็ผมเป็นคนจนไงครับ
ไม่ใช่แล้วมันเกี่ยวอะไร
คุณจะขับรถยังไงคุณก็ขับได้ดิผมมาจักรยานนี่
เราขับเลนเรามันก็ถูกแล้วเปล่าแล้วเธอมาบอกว่า
ไม่คุณขับเลนคุณยังไงเมื่อกี้เนี่ยคุณอยู่เลนซ้ายแล้วคุณอยู่ดีคุณก็ปาดมาทางขวาเนี่ยมันใช่เหรอครับคุณเลนขับรถมาหรือเปล่าผมถามก่อน
คือว่าไงอ่ะคือเราขับชนเธอเหรอ
ไม่ได้ชนครับแต่คุณมาปาดหน้าผมแล้วถ้าสมมติว่าผมขับไปชนรถคุณอะผมก็เสียเงินเลยครับ
เห็นน่ะเพื่อนเราก็ไม่เห็น
ก็คุณขับรถอย่างเงี้ยครับวันหลังคุณอย่าขับเข้าเลยครับ
คืออะไรภาพมันไม่ตรงกันหรือเปล่า
มันไม่เกี่ยวไม่ตรงคุณลองคิดดีคุณขับถูกเลนหรือเปล่าคุณลองคิดดีๆครับ
ไม่คือเราขับออกไปแล้วเราก็ขับวนเข้ามาเว้ย
มันแล้วมันได้ไหมครับตามหลักความเป็นจริงอะครับมันได้ไหมการขับรถอะ
ก็ขับ
ก็ใช่ไงก็ผมมาจักรยานคุณรถหรูดิคุณทำอะไรก็ได้ดิคุณเป็นคนรวย
บ้าเปล่ามึงอะ
อะไรเฮ้ย
ครับ
บ้าเปล่า
ไปเรียนกฎเรื่องการขับรถมาก่อนนะครับ
อะไร
เป็นไรอะ
บ้าเปล่าเหรอ
ไม่ได้เออครับ
วนเข้ามามึงเป็นไร
ไม่ได้เออครับแต่คุณเออหรือเปล่าครับ ไม่
จะเอายังไงจะเอาตังค์
คุณขับรถเป็นหรือเปล่าผมถามเนี่ย
ไม่ขับรถเป็นแต่ว่ามึงอะมีมารยาทเปล่า
มีมา
กูบอกว่ากูไม่เห็นภาพมึงเป็นไร
ก็คือกูภาพมึงอ่ะกูไม่ได้เห็นมึงชนเขานะเว้ย
กูก็ไม่เห็นเหมือนกันว่ามึงอะขับมาหรือเปล่าก็ในเมื่อกูขับออกไปข้างนอกแล้วกูก็ขับวนเข้ามา
ครับ
ให้กูขับรถดีๆ
ผมผิดแล้วครับผมผิดเองครับผมผิดเองครับผมผิดเองครับ
ทำน้ำเสียงให้มันดีได้เปล่า
ครับผมผิดเองครับ
เชี่ยทำแอคทำเหี้ยอะไรสัตว์
ใจเย็นเลยครับ
ไม่มึงมาทำแอคทำเหี้ยอะไรกูอธิบายดีๆแล้วมึงมาทำน้ำเสียงเหี้ยอะไร
จุ๊บจุ๊บมานี่ก่อนมึงมานี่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 
ทำไมอ่ะ
ขับรถโง่อย่างไรครับ
พี่ชายใจเย็นครับพี่ชาย
ใช่
พี่ชาย
ครับผม
ขอหาหน่อยป๋า
ขอข้าวกูทุกวันเลยไหมหลักความเป็นจริงอ่ะคือเขาอยู่ดีเขามาวนเปลี่ยนเลนเนี่ยมันผิดนะเว้ยตามความเป็นจริงอ่ะแต่กลายว่ากูผิดเฉย
นั่นดิงงเลยอ่ะผมงง
แม่งเอ้ย
เราอยากถูกไหมครับ
เขาขับรถหรูครับ
ใช่เราเป็นจักรยานดิใช่ไหมพวกเรา
ใช่ครับ
เราเป็นจักรยานดิเราเป็นคนจนเว้ย
ใช่ครับใช่ครับ
แม่ง
เฮ้ยรถกูครับ
คนรวยทำอะไรก็ได้ประเทศนี้แค่มีเงินก็ถูกหมดเว้ย
ใช่
เราเป็นคนจนผมมันไม่มีเงินนี่ผมมันไม่รวยดิ
ไม่มีเงินเชื่อตัวนี้ตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เนี่ยคือเนี่ยผมเห็นเขาขับอยู่กันอยู่ดีเขาก็วนมาแล้วแบบเขามาปาดหน้าผมผมก็บอกให้ขับรถภาษาอะไรเนี่ยผมก็มาบอกว่าให้ระวังระวังหน่อยเขาบอกเขาผิดอะไร เขาบอกเขาไม่เห็นอะไรผมก็งงอะไรคือไม่เห็นผมงงกับเขาครับเขาพูดเลยผมยังไม่รู้เลยก็คือความหลักความเป็นจริงอ่ะประเทศเนี้ยดูครับมันจะอยู่มันต้องขับเลนขวาใช่ไหมครับรถทุกคันน่ะแต่อยู่ดีเขามาวนเลยครับเขาสับเพ่าครับจริงๆเขาก็ไปตีวนยูเทิร์นครับแต่เขาไม่ยูเทิร์นเขาเลือกที่จะยูเทิร์นหน้าตลาดเลยมันไม่ถูกครับแล้วสมมติว่าผมรู้ว่าผมขับรถแรงๆมาอย่างเงี้ยผมขับมาแรงๆอย่างเงี้ยแล้วผมชนอย่างเงี้ยทำไงอะครับผมถามหน่อยผมแล้วผมไปชนท้ายเขาผมผิดใช่ไหมผมผิดดิผมต้องจ่ายเงินค่าประกันอีกใช่ไหมเราเป็นคนจนผมยังปั่นจักรยานอยู่เลยผมจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายวะ
ขี่เปล่าลองถามเขาดิ
ขายไตครับจะได้รวย
แม่งต้องขายไตอย่างเดียวอะครับอยากลงละเฮ้ยเหนื่อยใจจริง
อันนี้ไม่จบเหรอคะ
เสื้อสีขาว
อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ
อันนี้ยังไม่จบเหรอคะ
ไม่จบอะไรล่ะครับผมก็เดินไปตรงนี้คุณน่ะไม่จบหรือเปล่า
อ๋อไม่แบบมีพูดอะไรถึงเราอีกเปล่า
พูดอะไรล่ะครับก็ไม่มีนะครับ
อ๋อไม่มีเหรอคะ
ครับไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีอะไรเลย
ก็แบบว่ามีพูดอะไรถึงเราอีกเปล่าก็เมื่อกี้เธอจบแล้วใช่ไหมคะ
ก็จบแล้วครับแต่ก็ยังไงก็ขับรถระวังด้วยนะครับ
อ๋อก็ไม่ได้ขับไม่ดีอะค่ะ
ครับครับครับ
เนี่ยค่ะ
เจริญเจริญเด้อ
ไปเพื่อนไปเพื่อน
นี่แหละคือเหตุผลที่คนตายเยอะเพราะอย่างเงี้ยแหละคนขับรถอย่างเงี้ยไงเข้าใจไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ้ำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพักพวกมาแล้วพักพวก
รุ่นใหญ่ยืนหน้าผมหน่อยรุ่นใหญ่มีอะไรครับ มีอะไร
ไม่มึงอะมีอะไร
ไม่อ่ะยังไม่จบยังไม่จบอะครับยังไม่จบอะครับ
ไม่ใช่ว่าพวกกูไม่จบมึงอะไม่จบเปล่า
ไม่จบอะไร
ปัญญาอ่อนเหรอมึงอะ
เอาอะไรผมชื่อหมงครับหมงควยครับ
ห่าอะไรสัตว์มึงอย่าปากดีให้มาก
หมงควยครับเรียกชื่อผมไม่ถูกครับ
ไม่ก็ถ้าสมมติว่าพวกกูอยู่ไกลแล้วมึงจะมาพูดถึงพวกกูทำเหี้ยอะไรล่ะ
อะไรล่ะครับ
ปัญญาอ่อนเหรอมึงอะ
ขับรถให้มันดีๆเลยครับคุณขับรถอย่างนี้คุณก็ตายบ่อยอะเด็กครับ
แล้วเป็นไรอะขับรถแล้วไม่ดีแล้วเป็นไงหรอ
ก็ผม
คุณตัวดีๆไม่เป็นหรอหรือว่าไง
อะไรล่ะครับ
พูดดีๆไม่เป็นหรอ
ก็พูดดีๆแล้วไงครับก็สั่งสอนไงครับถ้าสมมติผมตายไปทำไงครับผมจะสั่งสอนคุณได้ไหมอะครับ
ตายก็คือตาย
โอ้ตายคือตายดอโอ้ชีวิตคนก็มีค่านะครับ
แล้วที่เขาขับโดนคุณหรอ
ไม่
ใช่ก็ในเมื่อ
มันเป็นมารยาทนะครับมันเป็นมารยาท
ไม่ใช่ก็ในเมื่อเราไม่ได้ชนเธอเธอจะเอาอะไรอ่ะ
แล้วไหนมารยาทของคุณนะ
แล้วเธอมีมารยาทเปล่า
โง่นะ
โอ้ยครับครับครับผมผิดเองครับผมผิดเองครับผมผิดเองแหละ
ก็ผิดก็ขอโทษดิ
ครับผมปั่นจักรยานไม่ดีเองอะครับ
ไม่ผิดก็ขอโทษ
มันเป็นถนนของคนขับรถใหญ่เนาะ
ผิดก็ขอโทษผิดก็ขอโทษโอ้โห
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับผมผิดเองครับ
ไม่ก็ขอโทษเสร็จปุ๊บแล้วก็อย่ามาพูดลับหลังได้เปล่า
ครับครับครับผมครับก็จบแล้วเลยครับโอเคครับผมขอโทษแล้วไง
อ้าวก็ในเมื่อก็ในเมื่อกูจบแล้วมึงไม่จบ
ปั่นอะไรคุณปั่นอะไรคุณ
มาพูดถึงอีกทำไมอ่ะ
พูดถึงอะไรครับ
ไม่แดกเงี้ย
ไม่ ผมก็อยู่ตรงนี้คุณตามผมมาอีกปะคุณอะไรปะเนี่ย
เรามาพูดตรงนี้อีกทำไมอ่ะ
เอาแล้วคุณตามมาทำไมถามจริงกันแล้วคุณก็อยู่กับตรงนี้
ไม่เราไม่ได้เดินตามมาเรามีสิทธิ์จะเดินตรงไหนก็ได้หรือเปล่าตรงนี้ทำไมเธอฉี่ไว้หรอ
อ๋อโอ้ใช่ครับผมฉี่ไว้ครับผมเหยียบเยี่ยวผมอยู่ครับตอนนั้นนะครับฉี่ไว้ตอนนั้นนะครับ
ใช่หรอไม่น่าละกลิ่นฉุนเลย
โอ้ยหอมนะครับหอมนะ
สาบอ่ะ
เสนียดว่ะไปไกลๆดิ
สาบของคุณหรือเปล่าครับไอ้ด้านของคุณสาบหรือเปล่า
ไม่เธอเปล่า
เหม็นวะเหม็นวะฮัลโหลเหม็นวะ
ไม่เหม็นปากมึงหรือเปล่า
โอ้ยแล้วก็ดมทำไมอ่ะดมทำไมอ่ะ
อะไรไม่อยากดมหรอกแต่ว่า
ดมทำไม
มันลอยมาถึงเนี่ยแบบกลิ่นสาบ
ไม่ได้แปรงฟันมา3-4 วันแล้วครับ ฟั เหลืองได้ครับฟันเหลืองได้ครับใช่ครับฟันเหลืองแล้วผิดตรงไหนขอเสียงคนฟันเหลืองหน่อยเว้ยเขาบูลลี่เว้ยฟันเหลืองแล้วผิดตรงไหนวะ แม่งเอ้ยก็พวกผมมันไม่มีเงินดิพวกผมไม่มีเงินทำฟันนี่
ใช่เรามาจนครับ
มาดูถูกคนจนเดี๋ยวพวกผมทำไมวะผมมันปั่นจักรยานดิ
เราไม่ได้เขาต้องก่อนเขา
ก็จบไหมครับจะจบหรือไม่จบอะครับว่าไปเลยจะเปิดก็เปิดมาครับ
อาจะเปิดอะไรอ่ะ
ก็เปิดมาเลยครับอยากเปิดก็เปิดมาเลยครับ
อยากเปิดอยากเปิดก็เปิดมาเหมือนกัน
ที่ผมก็ไปกดอยู่แล้วครับมาครับ
ก็ยังไงก็ได้ก็อยากเปิด
ที่นี่บราซิล
เจนเพื่อน
กูผิดจบกูผิดเองอะกูผิดกูผิดจบ
ผิดก็ขอโทษดิ
ฮัลโหลพวกมึงนี่
ไม่ผิดก็ขอโทษดิ
กูไม่ขอโทษตบกูบ้าตบต่อยกูบ้า
ก็มาดิมึงก็
ต่อยกูบ้าแม่ง
ก็มาดิ
อย่าห้ามเฮ้ยเสื้อแดงอย่าห้ามแมวอีป้าอีนี่มันโง่อย่างวะกูถามจริงมึงขับรถไปมึงเป็นควายหรือแบบมึงขับรถมันผิดนะเว้ยไอ้เหี้ยตามหลักความเป็นจริงอะฮะ roleplay อะกูเล่นแบบ roleplay กูผิดเหี้ยอะไรวะเนี่ยอีควายแม่งไม่เคยเจออีนี่ควายสุดแล้วแต่เจอมาดิโง่จริงนะเว้ยไอ้เหี้ยขับรถควายกูก็แค่เตือนว่ามึงขับรถผิดนะกูเป็นอะไรไปมึงจะรับผิดชอบไปไงควายชิบหายอีควายเอาโทษทีนะครับพอดีว่าผมก็ด่าสเต็ปผมอะถ้าแบบว่าคือถ้ารู้เรื่องก็แสดงว่าสเต็ปสไลด์นะครับควายดูอยู่อะเดมึงอะกูรู้โง่ชิบหายเลยมันผิดนะเว้ยตามหลักความเป็นจริงอะมันกลับรถอย่างนั้นเนี่ยคือมันกลับรถระหว่างนั้นมันไม่ได้แล้วมันขับรถผิดเลนด้วยผมว่าแค่เตือนว่าขับรถระวังระวังหน่อยขับรถภาษาอะไร
We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you show me your art, let down our guards, think with our hearts.